ກ່ອນທີ່ຈະຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອນີ້ ກ່ອນອື່ນຂໍລົບກວນທ່ານຊ່ວຍກົດຖືກໃຈ ກົດ Subscribe ຕິດຕາມ ພ້ອມດ້ວຍກົດກະດິ່ງ ເພື່ອທ່ານຈະບໍ່ພາດຄລິບວິດີໂອໃໝ່ໆຈາກຂ້າພະເຈົ້າ ເຈົ້າ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍສະບາຍດີທຸກໆທ່ານເນາະ ອີງຕາມການສະເໜີຂອງສະມາຊິກຢູ່ໃນເພຈ Facebook ຫັ້ນ ທີ່ວ່າຢາກໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້ານຳເອົາເອກະສານທີ່ວ່າມີທັງພາສາອັງກິດ ແລະ ພາສາລາວຢູ່ນຳກັນຫັ້ນ ແລະ ຢາກໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າແນະນຳວິທີການປ່ຽນພາສາອັງກິດໃຫ້ມາເປັນຟອນ Times New Roman ເນາະ ສະເພາະພາສາອັງກິດຫັ້ນ ແລະ ພາສາລາວໃຫ້ຍັງເປັນຟອນ Phetsarath ຄືເກົ່າເນາະ ຍົກຕົວຢ່າງວ່າຂ້າພະເຈົ້າມີເອກະສານແບບນີ້ເນາະ ຍົກຕົວຢ່າງວ່າຂ້າພະເຈົ້າເອົາເອົາບົດທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າກຳລັງສຶກສາໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ກຳລັງດຳເນີນຢູ່ນີ້ ที่ว่ามันยังมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาลาวปะปนอยู่นำกันหั้นเนาะ ยกตัวอย่างว่าภาษาอังกฤษนี้เนาะ มันจะเป็นอ่าฟอนต์ Phetsarath ot เนาะ เพราะว่ามันจะเป็น Phetsarath ot หมดเนาะ และนี่มันเป็นฟอนต์ Phetsarath ot หมดเนาะ เฮามาคลิกเบิ่งก็ก็รู้แล้วเนาะ เบิ่งเนาะ มันจะออก Phetsarath ot หั้น และบัดนี้ถ้าหากว่าเฮาสิมาเปลี่ยนเทื่อละโตเนาะ ยกตัวอย่างว่าเอกสารมันมีร้อยกว่าหน้าเนาะ สิมานำเปลี่ยนเทื่อละโต ยกตัวอย่างว่าคำว่า age นี่เนาะ สิมาเปลี่ยนอ่าเป็น Times New Roman เทื่อละโตเนาะ เลื่อนเลื่อนหาแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาดนเนาะ แล้วก็มันจะมีความยุ่งยากหลายเนาะ และมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสำหรับภาษาอังกฤษให้มาเป็นฟอนต์อ่า Times New Roman แบบอัตโนมัติเลยเนาะ โดยที่ว่าเราบ่ต้องมาเลื่อนหาเทื่อละโตหรือว่ามาเปลี่ยนเทื่อละโตแบบนี้เนาะ ซึ่งจะมีวิธีในขั้นตอนนั้นมารับชมและรับฟังไปนำกันได้เลยเนาะ สำหรับการเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้มาเป็นฟอนต์ Times New Roman หั้นเนาะ ให้เฮาเข้ามาที่ Replace เนาะ คลิกเข้าไป Replace ตัวนี้เนาะ คลิกเข้าไปบัดหนึ่งแล้วมันจะมีรายการแบบนี้ขึ้นมาเนาะ หรือว่าท่านจะกด Control H ก็ได้เนาะ มันก็ขึ้นมาคือกันเนาะ ซึ่งจะมีสองวิธีหั้นเนาะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ หลังจากที่ว่าเรากดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นรายการออกมาแบบนี้เนาะ บัดนี้ข้าพเจ้าจะมาอธิบายให้ฟังเนาะ คือห้องทำอิฐนี้เนาะ มันจะมีคำว่า Find what เนาะ Find what หมายความว่าเราอยากค้นหาอีหยังเนาะ ตัวนี้นี่ข้าพเจ้าจะมาค้นหาเฉพาะภาษาอังกฤษที่ว่าเป็นฟอนต์ Phetsarath ot หั้นเนาะ เพื่อข้าพเจ้าจะ replace หรือว่าข้าพเจ้าจะมาแทนที่ภาษาอังกฤษที่ว่าเป็นฟอนต์ Times New Roman หั้นเนาะ ทำอิฐนี้ให้เราเข้ามาที่ห้องหรือว่าบล็อกของ Find what หั้นก่อนเนาะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนมาที่ Format เนาะ เลื่อนมาที่ Format คลิกเข้าไปบาดหนึ่งเนาะ แล้วเราเลื่อนมาที่ Language เนาะ Language ตัวนี้เนาะ แต่ให้เรามาเลือกอ่า English United States เนาะ ให้คลิกเข้าไปบาดหนึ่งแล้วโอเคเนาะ หลังจากนั้นให้เราสังเกตเบิ่งว่ามันจะอ่าเลือก ຂໍ້ຄວາມຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນຈະເປັນ English United States ນີ້ເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາໄດ້ເລືອກເປັນພາສາອັງກິດແລ້ວ ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາເລື່ອນລົງມາອີກບາດໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ທີ່ format ນີ້ເນາະ ແລະເລື່ອນມາທີ່ font ເນາະ Font ນີ້ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າມາທີ່ມາຊອກຫາອ່າ Phetsarath ot ເນາະ ເພາະວ່າພາສາອັງກິດເຮົາຕອນນີ້ມັນເປັນຟອນ Phetsarath ot ໃຫ້ເຮົາເລື່ອນຫາຟອນ Phetsarath ot ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຄລິກເຂົ້າໄປບາດໜຶ່ງ ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາໂອເຄເນາະ ກົດໂອເຄເຂົ້າໄປ ນີ້ເນາະ ເຮົາສັງເກດເບິ່ງວ່າໃນບລັອກທີ່ວ່າ Find What ນີ້ເນາະ ເຮົາມີອ່າເຮົາຢາກຄົ້ນຫາພາສາອັງກິດທີ່ວ່າເປັນຟອນ Phetsarath ot ເຮົາໄດ້ເລືອກທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາເຂົ້າມາທີ່ບລັອກຂອງ Replace ເນາະ Replace with ນີ້ເນາະ ຄລິກເຂົ້າໄປບາດໜຶ່ງເນາະ ຄລິກເຂົ້າໄປບາດໜຶ່ງ ຫຼັງຈາກເຮົາຄລິກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໃຫ້ເຮົາເລື່ອນລົງມາທີ່ Format ຄືເກົ່າເນາະ ເຂົ້າມາທີ່ Format ຄືເກົ່າ ແລ້ວເລື່ອນມາທີ່ Language ເນາະ Language ໃຫ້ເຮົາເລືອກອ່າ English ຄືເກົ່າເນາະ English United States ເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຄອມຂອງທ່ານໃດທີ່ວ່າມັນບໍ່ໂຊ English อยู่นี่เนาะ ให้เฮาพิมพ์เอาก็ได้เนาะ พิมพ์เอา English นี่เนาะ ถ้าหากว่ามันขึ้น English Australia เฮาก็เลื่อนหา English United States เนาะ เลื่อนลงไป เลื่อนหาเนาะ ตัวนี้เนาะ English United States หันเนาะ คลิกเข้าไปบาดหนึงแล้วก็กดโอเคเนาะ แล้วจะสังเกตเห็นว่า English มันก็ขึ้นมานี้เนาะ ในที่ว่าบล็อกตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาที่ format อีกบาดหนึงเนาะ แล้วเข้าไปที่ font เนาะ เข้าไปที่ font หลังจากนั้นให้เราเลื่อนหาอ่า Times New Roman เนาะ เลื่อนลงหา Times New Roman เนาะ เลื่อนหา Times New Roman เพราะว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นฟอนต์ Times New Roman นั้นเนาะ ให้เราเลื่อนหาตัวนี้เนาะ ให้ท่านคลิกเข้าไปบาดหนึ่งเนาะ แล้วกดโอเคเนาะ บัดนี้เนาะ ให้เรามาสังเกตเบิ่งคืนว่าเราเลือกถูกแล้วบ่อยู่ห้อง Find What นี้เนาะมันสิมีภาษาอังกฤษแต่ก็มีฟอนต์ Phetsarath ot ที่ว่าเราอยากซอกหาว่าภาษาอังกฤษที่ว่าฟอนต์ Phetsarath ot หั้นเนาะ มันมีอยู่ในเอกสารเราบ่เนาะ เพราะว่ามื้อนึงนี้ข้าพเจ้าได้อธิบายให้ท่านเบิ่งแล้วเนาะก็ก็มีเนาะถือว่าว่าฟอนต์ภาษาอังกฤษของเรานั้นมันเป็นฟอนต์อ่า Phetsarath ot เนาะ บัดนี้เราสิมาแทนที่โดยการที่ว่าจะนำภาษาอังกฤษหั้นเนาะ ภาษาอังกฤษทุกภาษาอังกฤษให้มาเป็นฟอนต์ Times New Roman เนาะ อันนี้เรากวดเบิ่งคืนถ้าหากว่ามันถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเลื่อนลงมาที่ Replace all เนาะ Replace all หมายความว่ามันจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษทุกตัวให้มาเป็นอ่าฟอนต์ Times New Roman แบบอัตโนมัติบาดเดียวเลยเนาะ ให้เอาคลิกเข้าไปบาดหนึ่ง หลังจากที่ว่าเราคลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะโชว์มันจะบอกเราว่ามันได้เปลี่ยนให้เราประมาณ สามร้อยแปดสิบสาม คำเนาะ สามร้อยแปดสิบสาม คำ แล้วให้เรากดโอเคเนาะ กดโอเค แล้วเราก็ปิดออกไปเนาะ แล้วเรามาสังเกตเบิ่งว่าภาษาอังกฤษมันเป็นฟอนต์อ่า Times New Roman หมดแล้วบ่เนาะ ตัวนี้เนาะเรามาคลิกเบิ่งเนาะ ตัวนี้เนาะเห็นบ่เราสังเกตเบิ่งว่ามันจะเป็นอ่าฟอนต์ Times New Roman แบบอัตโนมัติบัดเดียวเลยเนาะ โดยที่ว่าเราบ่จำเป็นต้องมาเลื่อนแปลงทีละโตทีละโตเพราะมันเสียเวลาเนาะ ตัวนี้เนาะ บางตัวเลขก็เปลี่ยนไปนำเนาะ บางตัวเลขก็เปลี่ยนไปนำ และหลักๆ แต่ว่ามันจะปรับเปลี่ยนให้เราแบบอัตโนมัติก็คือตัวภาษาหั้นเนาะที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ มันจะเปลี่ยนให้เราแบบอัตโนมัติเลยเนาะ เอาให้เราสังเกตเบิ่งเนาะ และเอกสารอ้างอิงอยู่เบื้องลุ่มเนาะ มันจะเปลี่ยนให้เราจนหมดเนาะ เห็นบ่เป็น Times New Roman หมดเนาะ แบบอัตโนมัติเลย โดยที่ว่าเราบ่จำเป็นต้องมาเลื่อนหาเทื่อละโตหรือว่ามาดัดแก้เทื่อละโตเพื่อจะพบความยุ่งยากและเสียเวลาเราซื่อๆเนาะ เจ้าถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้นี่มีประโยชน์แก่บรรดาท่านก็ให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้หรือว่าได้เรียนรู้ไปนำกัน หรือว่าถอดถอนบทเรียนไปนำกันเนาะ จากมาฮอดนี้แล้วข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ท่านให้เกียรติรับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบเจ้าขอขอบใจ